สัปดาห์นี้กิจกรรมมาใหม่เพียบเลย ใครอยากหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆมาทางนี้ได้เลย
แอปนี้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และ iOS หรือจะจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิป
หลังจากที่น้องๆล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เกมมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ การเล่นเกมนี่ต้องใช้เหรียญฟรีอันนี้นะคะ มันจะได้จากในเกมเลยนะคะ เพียงน้องๆล็อกอิน แล้วก็ถ้าเป็น coin ตัวนี้นะคะ ก็เราสามารถนำเหรียญตะกี้มาเล่นเกมตรงนี้นะคะ ที่เป็นกรอบต่างๆ เล่นได้หลายเกมเลย แล้วก็จะได้ coin มา เราก็นำไปแลกเป็นบัตรทรูหรือว่าค่าโทรมือถือได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆก็เข้ามาในศูนย์ภารกิจตรงนี้นะคะ มันจะมีเกมให้เล่นหรือภารกิจให้เล่นต่างๆนะคะ แล้วต่อไปนะคะเป็นฮอเพชรนะคะ ทุกคนนำเพชรนะคะ ไปแลกเป็นเงินจริงๆเลยนะ ก็น้องๆสามารถคลิกตรงนี้นะคะ การซื้อขายเพชรที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ ถ้าน้องๆมี 10 เพชรน้องๆจะได้ 1 บาทนะคะ น้องๆก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็นำไปแลกกับแอดมินตรงนี้นะคะ วิธีการนำ coin ไปแลกเป็นบัตรทรูนะคะ น้องๆก็กดที่รูปกระปุกตรงนี้เลยเข้าไปนะคะ ตรงรูปนิ้วชี้ พอเข้ามาหน้าระบบแรกนะคะ ก็ให้คลิกที่แลกบัตร True Money นะคะ แล้วก็เลือกแลกบัตรตามที่เราต้องการได้ จากนั้นรอ 1 วันนะคะ บัตรก็เข้าแล้วนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าบันทึกนะคะ แล้วก็ก๊อปรหัสบัตรที่ได้มานะคะ เปิดเว็บเติมเกม คลิกที่ True Money นะคะ แล้วก็วางรหัสบัตรลงไปนะคะ เพียงแค่นี้น้องๆก็ได้เพชรฟรีไปใช้แบบฟรีๆกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง KAITOM KUNG กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่พี่จะมาบอกนะคะ ก็คือเป็นท่าปักธงแคนนะคะสำหรับกิจกรรมที่ต้องลงทะเบียนแล้วก็แข่งขันเพื่อให้ได้แชมป์แล้วก็ได้ท่าปักธงแคนนะคะ เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลงนะคะ เรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ พวกกิจกรรม Evo M XM8 นะคะ มันก็เป็นตู้ 8T เนาะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะคะ อันนี้พี่มีแล้ว กด ก็ลองหมุนดูนะ เผื่อได้9เพชร พี่ยังไม่ได้หมุน อันนี้ออกเฉยเลยอะ บอดนะ บอดออกเฉย โอเค ก็มีอะไรอีกนะ ตู้โกเดี๋ยวนี้มันก็ดีนะ แบบเป็นแจกปืนนะคะ แล้วก็มีชุดต่างๆเข้ามา ก็ตู้ปืนอันนี้เป็น skin ปืนเนาะ skin ปืน Kingfisher นะคะ พี่ก็ยังไม่มีนะ skin นี้ก็สุ่มไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้ สุ่มอีกรอบแล้วกัน ไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ได้เลยเหลือ 41 ใบแล้วเก็บไว้ก่อน นี่แล้วก็มีตู้นี้นะคะ พี่แลกไปแล้วเนาะ พี่กดสุ่มมันมีบัตรฟรีนะคะ เราก็สุ่มไปเลย ก็มันเป็นปืนอูซี่นะคะทุกคน เจาะเกราะบวก2 ความจุ magazine บวก1 ความเร็ว reload ลด1 มันมีทั้งหมด 2 กระบอกนะ อูซี่ แล้วก็มีพาราโฟนะคะ damage บวก2 magazine ลบ1 แล้วก็เจาะเกราะบวก1นะคะ ทุกคนมาสุ่มกันได้ของฟรี ก็ต่อไปนะคะ ก็มาดูอันนี้การแข่งขันเพื่อให้ได้ท่าปักธงของแคนมาดีกว่า กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน กติกาก็คือเราสามารถแข่งขันโหมดทั่วไป แล้วก็มีสมาชิกจำนวน 4 ถึง 6 จำนวนแมตช์ที่แข่งไปแล้วก็คือ 3 มาก่อนอื่นเรามาสมัครก่อนดีกว่า กรอกชื่อทีมนะคะ พี่ก็จะใส่ชื่อของพี่เนาะ ไข่ต้มคุง แบบนี้ อ้าว ผิด นี่ เป็นชื่อนี้นะคะทุกคน ข้อมูลติดต่อก็คือ Facebook ชื่อไข่ต้มคุงนะ ไข่ต้มคุง ชื่อเฟซนะ แล้วก็ใส่รูปนะคะ รูปอะไรก็ได้เนาะ พื้นหลังพี่ก็ใส่อันนี้ กดตกลง มันก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากหาสมาชิกเพื่อให้เราได้มีทีมทั้งหมด 6 คนนะคะ ใช่ไหม เราก็หาสมาชิกกดแบบนี้นะคะ ทั้งหมด ก็กดส่งไปนะคะ มันก็จะขึ้นที่หน้าตรงนี้เนาะ เห็นไหม นี่มันก็จะขึ้นในประกาศหาทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดคนคลิกเข้ามา เราก็สามารถมารับตรงนี้ได้ เห็นไหม มีผู้เข้าร่วม1คนแล้วนะคะ ก็สามารถกดรับได้เลย แล้วก็กดรับแบบนี้ เขาก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกของเรา นี่อยู่ในกลุ่มแล้ว แล้วเราก็ไปลงแข่งกัน เดี๋ยวดูก่อนนะว่ากติกาอะไรบ้าง ก็คือมันก็ต้องเล่นแข่งนะคะ ถ้าเกิดรางวัลทั่วไปสมมติเราเล่นครบ3แมตช์นะคะ เราก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยของรางวัล ถ้าเกิดได้รางวัลแชมเปี้ยน รางวัลแชมเปี้ยนนะคะ ก็คือรางวัลใหญ่ที่เราอยากได้กันนั่นก็คือท่าปักธงแคนอันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดแข่งจนชนะแล้วมันก็จะได้ 3,000 เพชร คูปองตั๋ว Normal Diamond Royal 5 อัน แล้วก็ตั๋ว Evo 5 อัน อันดับ2 อันดับ3 ก็จะได้ตามนี้เลย เพชร 2,000 อันดับ3 1,000 ก็ลดลงตามลำดับของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากลงสมัครก็สามารถสมัครได้นะคะ อันนี้พี่ก็มีชื่อทีมแล้วแต่พี่น่าจะไม่ได้เล่นนะ เพราะพี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ